เซินจ้าเซินขับรถเที่ยวก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวกลับหน้ากล่องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อจ้า ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องค่ะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้องเที่ยวค่ะ ก็จะประมาณว่าบ่ค่อยชัดปานใดเด้อค่ะเด้อ เอาตามระยะทางนะคะพี่น้องค่ะ พาจอมจุนไปเที่ยวค่ะ
ไม่หายาย
<laughs> จะมืดๆจักหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ช่วงนี้นะคะเนาะ อำเภอวาปีเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ส่งงานค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อนะคะยายหลานจอมจุ้นนะคะค่ะขับรถเที่ยวส่งงานคือเก่าจ้า คนมักเลาะนะพี่น้องค่ะ แอร์เย็นๆจักบาทก่อน
4 บาท
<laughs>
แม่บอกว่าจับบาทเนี่ยเราบอกว่า4 บาท
4 บาทค่ะ
ไอ้นี้
ไอ้เบิ้งบรรยากาศค่ะวิวทิวทัศน์รอบอำเภอเมืองวาปีจ้าพี่น้อง เราไม่มีไฟเขียวค่ะเราไม่มีไฟแดงเอ้ยขอโทษขออภัย ไม่มีไฟแดงมีแต่ไฟเขียวนะคะผ่านตลอดจ้า แวะเติมน้ำมันจ้าเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้แวะเติมน้ำมันจ้าพี่น้องค่ะ ขับรถกินลมชมวิวยามกลางค่ำกลางคืนเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ
แม่รู้ไหมว่าตอนที่พี่เตอร์ขับรถเนี้ย พาหนูไปหายายอ่ะ
นะ
แล้วพี่เตอร์ไปรับหนูอ่ะพี่เตอร์ชอบพาหนูมาทางนั้นตลอด
เป็นไรไปทางไหนก็ได้หมดเลยจ้า
แล้วทำไมแม่ไม่พาหนูไปทางนั้น
ไม่ไปหรอกทางนี้ขับโล่งกว่านะคะโล่งโปร่งสบายค่ะ
แต่ทาง
สวัสดีค่ะ
หนูชอบ
พี่น้องจ้า ขอบคุณนะคะ10 ล้านดวงตาจ้า ขับรถน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะ เป็นยังขึ้นไปย่ามกลางคืนเนาะค่ะพี่น้องย่ามกลางเว้นก็เปิดร้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มีลูกค้าเข้านะจ๊ะเนาะชมคำ ยายหลานก็เลยต้องเข้าออกช่วงค่ำจ้านะคะ
หนูเป็นคนขับเอง
ปกติแล้วยายหลานก็จะปิดร้านนะคะช่วง ปิดร้านช่วง 2 ทุ่มนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ปิดเร็วจักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> ยายหลานลืมเบิ่งไฟแดงค่ะพี่น้อง <laughs> แล่นผ่านไฟแดงจวดไปนึง โอ้ยลืมเบิ่งไฟแดง โอ้ยขอตรวจขออภัยด้วยคุณตำรวจเอ่ย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ5 ล้านดวงตาจ้าขอบคุณทุกคนทุกท่านจ้าเป็นหมู่ขับรถขับเรือขับลาด้วยกันจ้าขับเขียนว่าเป็นขับเป็นยังเราขับเขียนจ้า นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับยายหลานเนาะ จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ไปเองมาเองอยู่เพราะเป็นนี่แหละค่ะอยากไปใช้กับไปเนาะค่ะเนาะกับจอมจุนเนาะค่ะเนาะกลับบ้านตอนตั้งกำข้างกับกลางค่ำกลางคืนละจ้าพี่น้องค่ะเป็นยังก็ได้ไปย่ำกลางคืนก็มีธุระค่ะพี่น้องค่ะก็เลยไปย่ำคืนเนาะค่ะเนาะย่ำกลางเว้นก็บอกว่าแดดบ่มันก็บ่เชิงดอกค่ะมันก็บ่ซักเท่าใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราก็เปิดร้านเนาะช่วงเช้าช่วงกลางวันเนาะพี่น้องค่ะ ก็คือเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะถ้าสิไปย่ำเฮาเปิดร้านถ้าเกิดมีแขกมีลูกค้าเข้ามานะพี่น้องมันก็บ่ได้รับแขกรับลูกค้าจังซี่แหมค่ะมันก็บ่ได้เงินเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะทุกวันนี้เนาะค่ะซุมื้อนี้ก็กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่มีเงินเฮาก็ไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็บ่มีค่าน้ำบ่มีค่าไฟบ่มีค่านู่นนั่นนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าค่าสารพัดจิปาถะค่าซุอย่างเนาะพี่น้องค่ะซุมื้อนี้เด้อจ้าเด้อนะคะขอบคุณหลายๆ25 ล้านดวงตาเนาะจ้าเนาะ มาขับรถกินลมชมวิวนำกันเด้อจ้าเด้อนะคะกับยายหลานจ้า ว่าขนาดบางคนนะคะพี่น้องคะบ่ได้ว่าไผเนาะค่ะพี่น้องบางคนคนเฮานะคะเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่มับๆยังบ่มีเงินสิซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ค่ะพี่น้องคะแฮงเฮ็ดแฮงจมจะว่าเป็นอิหยังเนาะค่ะซุมื้อนี้บ้านเฮาเนาะพี่น้องคะ เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเนาะค่ะมันก็หลายกว่ารายรับจ้ะพี่น้องคะนะคะ รายรับถ้ารายรับได้หลายๆซุมื้อซุมื้อนะพี่น้องก็สิดีอยู่ล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ30 ล้านดวงตาจ้านะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะมาเป็นเพื่อนยายหลานแล้วเนาะพี่น้องคะมาเป็นหมู่ยายหลานแล้วก็อย่าลืมขอคนละ1ไลค์เท่านั้นเด้อจ้าพี่น้องคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเอ้ยอันแชร์บ่เป็นหยังหรอกค่ะพี่น้องคะขอตัวว่าให้บ่แชร์ก็ได้จ้าขอแต่ว่าให้พี่ให้น้องนะคะกดไลค์ให้ยายหลานคนละดวงคนละดวงก็โอ้ยดีใจแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะสามเลิฟสามไลค์จ้านะคะมีแฮงมีแฮงจ้าพี่น้องคะ จังเป็นมวนนอสู่ผู้บ่ ว่าคอยสิตาย มามวนเอาหายยัง คอยออกหน้าเวที ผู้บ่พวกเจ้า ผู้สาวของคอยเขานี่ ย้อนว่ามาเฮ็ดจังซี่ เขาเลยกล่าวคำอำลา เอาท่อนเดียวซ้ำนี้ก็พอเด้อพี่น้องจ้ายายหลานลองเพลงม่วนๆเด้อค่ะเด้อนะคะ อันเว้าไปได้อยู่จ้าพี่น้องจ้า เอาผู้ใดอยากฟังเพลงขอมาได้จ้าพี่น้องค่ะได้ทีละท่อนเด้อจ้าเด้อ ท่อนเต็มมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ那夜的雨也没能流失，山谷的风，它背着我孤行，你的驼铃声仿佛还在我耳边敲醒。啊，可你不过是耳边断绝了声的消息，经常样。ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อนะคะ มาเป็นกำลังแรงใจจ้านะคะค่ะนะคะยายหลานไปเที่ยวจ้านะคะ สิไปเบิ่งหมอลำทางใดก็ว่ากันไปนะจ้าพี่น้องค่ะแต่ว่ายายหลานก็คือสิบ่คือดอกไปเบิ่งหมอลำนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ขนาดหมอลำอยู่ว่าปีแท้ๆก็ยังเบิ่งบ่สุดอยู่พี่น้องค่ะ นะคะ พาพี่พน้องมาขับรถเล่นยามกลางคืนจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากๆเด้อจ้าเด้อนะคะ25 ล้านดวงตานะคะที่เป็นกำลังแรงใจจ้านะคะ เอาผู้ใดอยากนะฟังเพลงหยังนะคะ ขอกันเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อนะคะถ้าลองเพลงกันสิลองให้นะจ๊ะเนาะเอามือสักครู่นี่จะเป็นเพลงจีนนะคะเด้อนะคะ อันเด็กน้อยเลี้ยงเขาเอิ้นหยังแต่คนเลี้ยง คนเลี้ยงแกะที่ใจรักนะคะพี่น้องคะใจรักมากๆนะคะ ในความรักของเพิ่นเลยจ้าพี่น้องคะสำหรับเป็นเพลงจีนเมื่อสักครู่นี่นะคะ เป็นคือจังบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นคือจังภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางจังซี่นะคะพี่น้องคะแต่ จุดๆนั้นนะคะเพิ่นก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเนาะมันเป็นเนื้อเพลงเด้อจ้าเด้อนะคะ บางคนอาจจะบ่รู้ดอกค่ะนะคะเอ๊ะเราไปอีหยังวะสิว่าแล้วค่ะเนาะผ่านเพลงจีนค่ะนะคะใน เขาเรียกว่า สื่อสารค่ะในความรักนะคะพี่น้องคะขอบคุณมากๆ13 ล้านดวงตาเลยจ้าพี่น้องคะ คนเฮาทุกคนสู่มือนี้นะคะพี่น้องคะบางคนก็เทิดทูนความรักเนาะค่ะพี่น้องคะบางคนก็รู้จักคำว่ารักมันเป็นยังไงนะคะพี่น้องคะบางคนก็อกหักไม่รักหรอกค่ะพี่น้องคะบางคนก็ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในรักแบบนี้นะคะพี่น้องคะก็ดีใจด้วยกับทุกๆคนทุกๆท่านละค่ะนะคะจังใดก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญล่ะค่ะพี่น้องคะอยู่นำกันอย่าง ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะพี่น้องคะเฮงๆปังๆสุขสุขคนได้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องคะยายหลานจะเอากำลังแรงใจนะคะซอยพี่ซอยน้องนะคะ เว้าแป๊บเดียวนะคะพี่น้องคะอย่ายายหลานเว้าแป๊บเดียวกะใกล้สิฮอดหม้องเลี้ยวแล้วพี่น้อง <laughs> นะคะ ขอบคุณหลายๆสุขสุขคนละจ้านะคะ ให้กำลังแรงใจมากค่ะว่าเจ้าให้มากคอยให้ไปอยู่พ่อปันนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะยายหลานกับมาแตกต่างกันหรอกค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ยายหลานอ่านสื่อบ่ได้เด้อค่ะเด้อนะคะเพราะว่ายายหลานขับรถอยู่นะจ้าเนาะมันบ่ใครเห็นหูปานใดจ้านะคะ ป้าที่ตอนไหนอ่ะรู้สึกว่าสิเป็นรถแซงบ่ได้หรอกค่ะเพราะว่ายายหลานสีเลี้ยวนะคะเนาะยายหลานสีเลี้ยวนะคะ แม่นบ่ล่ะเหรอกะตะเว้าพี่น้องยายหลานหลง <laughs> โอ้ยโอ้แม่นอีหลีล่ะจ้าพี่น้องค่ะบ่อยากแซงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเลยหม่องเลี้ยวพี่น้องค่ะ ใกล้สิเลี้ยวแล้วจ้านะคะก็หรือสิตอดเอาเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานจ้านะคะ ได้แบบต้องแซงไปก่อนแหละเพราะว่าบ่อยากเรียนน้ำกวนพระเจ้านะพี่น้อง ว่าสิบ่แซงมันก็อดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะนะคะเพราะมันตอดเอาซะละเกิน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหัวใจกอดๆจ้า เออ ไปเรียนน้ำกลแล้วหอดจนหอดพี่ก็ได้หรอกค่ะนะคะยายหลานโอ้ยทนไม่ไหวนะคะอดทนทนไม่ได้ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะยายหลานก็เอาหลายดอกจ้าพี่น้องค่ะสูงสุดก็ยังมันเป็นกลางค่ำกลางคืนเนาะค่ะเนาะเบาหลาย บ่แม่นว่าเบาหลายบ่ได้เบาได้อยู่ค่ะแต่ว่านะคะเนาะมันก็เทิงเบิ่งหน้าจอนำเทิงเบิ่งขับรถนำทางนำเทิงเบิ่งด้านหน้าด้านหลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาดีแต่ว่ารถบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเด้อค่ะเด้อนะคะเดี๋ยวฮอด จัก15นาทีค่ะพี่น้องค่ะยายหลานบอกอะไรเอา15นาทีก็พอนะคะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันละค่ะขับรถกินลมชมวิวเล่นยามกลางคืนนะคะพี่น้องค่ะถ้าบอกว่ามีเวียกบ่โอ้ยก็บ่มีแล้วเนาะยามกลางคืนเนาะพี่น้องค่ะบ่ได้สิมีเวียกยามกลางคืนเด้เนาะยายหลานบ่มีเด้อเวียกยามกลางคืนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ้ยบ่ได้บอกอย่างอื่นเด้อค่ะเด้อนะคะ
โอ้มานาตาเย โอ้มานาตา
ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ 2 3 ล้านดวงตาที่อยู่นำกันตอนนี้นะคะเด้อนะคะยายหลานก็จะได้เลี้ยวแล้วนะคะเนาะยายหลานก็จะเลี้ยวตรงนี้แล้วค่ะ
เย เดเดนะ โอ้ มานาตาเย โอ้ โอ้มานาตาเยวันเดเดนะอาบาเดเดเด
ยายหลานก็จะเลี้ยว
อาบา
ตรงนี้เลยค่ะแยกอาลาดินนะคะ
เด ไป
ไป เดี๋ยวพี่น้องคะยายหลานเบิ่งอันนี้สักก่อนให้เพิ่นไปก่อนยายหลานขอโทษขออภัยพี่น้องคะยายหลานเดียวบ่เบิ่งรถ <laughs> เขาเจ้าด่าเยอะหัน <laughs> เจี๊ยบสมอจูบดากเขาเอ้ยเจี๊ยบสมอจูบข้างเขาพี่น้องคะว่าหันนะคะยายหลานค่ะเบิ่งตั้งแต่กล้องนี่ล่ะค่ะ <laughs> ดีที่เขาจอดทันเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายหลาน มาช้าก็เขาเด้อค่ะเด้อนะคะเขามาเร็วเกินนะคะโทษเขาเด้อตอนนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอาสวัสดีค่ะคุณอาเลิฟเจ็ดเลิฟเจ็ดจ้าสำหรับไปขอบคุณมากมากค่ะ อันสิไปใส่ไปใส่เมียบ้านละค่ะพาจอมจุนมาขี่รถเล่นเนาะค่ะ
อย่าไป
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อันวันเสาร์ก็บ่ได้มาจ้าพี่น้องค่ะวันเสาร์บ่ได้มานะคะมาวันอาทิตย์ยังมาเลี้ยงจังน้อยก็กลับดอกค่ะนะคะ
คิดถึงยายจ๋า
พาจอมจุนมาเล่นน้ำย่ายกับตาจ้านะคะขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะคะเด้อคุณอานะคะ
คิดถึงยายจ๋า ไห
มียังฝากความถึงลูกชายบ่จ้า ขอบคุณมากนะคะอาเริ่มอะไรจ้า มาเป็นกำลังแรงใจนะคะมาเป็นเพื่อนนะคะขับรถย่ำขับรถขับขี่รถกินลมชมวิวจ้าพี่น้องค่ะ เป็นยังคือมาย่ำกลางคืนย่ำกลางวันโอ้ยเสียบตาค่ะพี่น้องจ้าปัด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  บ่ใครเห็นหงบันไดเนาะค่ะเนาะแลนแห้งบ่ได้พี่น้อง ตอดเอาคือเต้านี่ล่ะจ้า ขอบคุณคุณอามากๆนะคะ
ถึง61
ถึง61โอ้ย61ก็ปฏิโทหันบ้านใดจ้านั่นน่ะแม่นอีหลีมีหมอลำจ้ามีหมอลำ
อะไรอ่ะ
โอ้ย หมอลำอะไรหนอ
ไปเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ย บ้านปาด
แม่ขับปะแม่ขับไปเลย
แม่น อยู่ข้างหน้ามีหมอลำพี่น้อง
จะมาโรย
<laughs> ว้าว
ไม่มีหน้าไหนน่าจะใหญ่
ไฟแสงสีระยิบระยับเลยจ้า รู้สึกว่าสิบ้านยังนี่ ที่บ้านเสือโคกนี่มั้งนี่ แม่นแท้ละค่ะอยู่เสือโคก ขี้หมู ขี้หมูจ้าขี้หมู โอ้ยายหลานข้าตั้งแต่เบิ่ง <laughs> ข้าแต่เบิ่งหม่องหมอลำชีน้องจ้า เอ้ยสิพาจอมจุนไปเบิ่งหมอลำดีบ่นอ
พายายกับตาไปด้วย
<laughs> ขอบคุณคุณอามากๆค่ะ แม่นค่ะแม่นอีหลีนี่หมอลำอยู่บ้านเสียโปกจ้า
ไปตอนนี้เลย
ตึงตึง
จะเดินไปเอง
ตึงตึง
เปิดประตู
อุ้ยอยู่หม่องใดเนาะไฟ เราต้องตามไฟ
นะฟังไม่เห็นแล้ว
ยังไง มองข้างๆหลังตรงนี้สิ มองข้างนี้
ไม่เห็นมีเลยนะ
อ๋อแสดงว่าอยู่ตรงนั้นจริงๆอยู่ซอยเมื่อกี้นี่ เออจริงด้วยซอยเมื่อกี้โอ้โห นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่ไงเห็นป่ะ
อ๋อ ตรงนี้
เออนี่ซอยนี้จีนี่ซอยนี่ซอยนี่ซอย
แล้วเราให้ยายกับตาไป
จริงเลยซอยนี้ใช่ หมอลำซิ่งพี่น้อง
พายายกับตาไปกัน
ขอบคุณคุณอานะคะหัวใจกอดกอดจ้าขอบคุณหลายๆค่ะบ้านพี่หมอลำซิ่งนะอยู่บ้านเสือโกก
ขอบคุณค่ะ
ยายลาน
ขอบคุณค่ะ
บ่ไปหรอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยานเขาตีกันใส่ บ้านนี้เป็นบ้านนักเลงจ้า ขอบคุณคุณอามากๆนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อนะคะ ขับรถกินลมชมวิวดีกว่าไปเบิ่งหมอลำ
เมื่อกี้หนูเห็นไฟอะไรไม่รู้มาจากตรงนั้นอ่ะ
เออก็ไฟไอ้นี่เลยลูก ไฟบ้านเขานั่นแหละค่ะ
เออหัว
มีก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบ้าเรื่องเงินหาอยู่หากินยังบ่ทันได้เซาเบ้าเรื่องเขาเอิ้นหยังล่ะ รายรับรายจ่ายนะคะพี่น้องค่ะแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องบางคนมีหาตัวใดก็บ่พอใส่บางคนบ่หาก็พอใส่เด้อพี่น้องเด้อนะคะบางคนก็มีนะคะมีผู้นั้นผู้นี้ซอยเหลือนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็ดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ขอให้สุขสุขคนนะคะเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะตอนนี้ได้18 นาทีแล้วนะคะยายหลานบ่เอาหลายยายหลานเอาขอแค่20 นาทีพอนะคะพี่น้องคะยังไงก็ขอให้พี่ให้น้องสุขสุขคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงได้จะดื้อนะคะความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุบี้นะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ทุกทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลเข่าทุกคนทุกบ้านทุกกระเป๋าเฮงเฮง รวยรวยปังปังกันสุขสุขคนได้จ้าเด้อนะคะช่วงนี้ไฟบ่ค่อยมีมันจะมืดมืดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อนะคะ เชิญเลยค่ะคุณแซงไปเลยจ้านะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตลงไลน์เนาะค่ะเนาะเพราะว่า18 19อ๋อ20 นาทีพอดีเลยจ้านะคะ bye bye ค่ะ love you love you ทุกคนทุกท่าน แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณคุณอานำเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณอาอีสานฝรั่งแฟมิลี่นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ คุณอาเข้าช่วยไม่น้องขอบด้วยนะคะเอา ขออนุญาตลงแม่จ้า ถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านไกล หน้านะคะเนาะอีกแค่บ้านน้องกรุงบ้านน้องแสนจ้า
บ้านน้องกุ้งแล้วก็บ้านน้องแสนน้องแสนน้องเสือน้องสา
ค่ะ bye bye เอากดแล้วนะคะ แต่มันไม่ stop ให้เลยเนี่ย
พ่อไม่เป็นไรค่ะ
กดยังไงกับบลงพี่น้องค่ะ สงสัยกดก็ถือตัวอ่ะ
ไม่รู้ไหมว่า กดนานๆอ่ะแต่แผ่นมันไม่ออกหนูก็เลยกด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 มันออก
Bye bye love you love you.